ครับ เบาได้รุ่นระดับพี่น้องของ เพชรภาคภูมิ กลับไปสีดินดินพี่น้องไปดินเสยอสะข้อหางสีโกงของ โตโน่เสียงจับแล้วพี่น้องของ วีซ่าลงเราเวลา146 วินาที ครับเพชรภาคภูมิพี่น้องเบิ่งก่อนนะพี่น้อง
อย่าบอกปล่อยบังไงอย่าไปบอก บรรลุเบิกฟ้าครับ320ครับบรรลุเบิกฟ้า
มาลุงของบรรลุเบิกฟ้าของไงพี่น้อง320ราคาขยับเลยขอทาง หนึ่งสองสามไปบรรลุ บรรลุเบิกฟ้าราคา320พี่น้องของใหญ่ ปลายแกงที่เบาได้รุ่นระดับพี่น้องของ โตโน่แวงนาง ครับเพชรภาคภูมิเบิ่งกันไปก่อนแล้วพี่น้องอยู่กับเสียไล่เพชรภาคภูมิ ครับโตโน่พี่น้องอยู่กับเสียดำ ของโตโน่บรรลุเบิกฟ้า